สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนจากบาวเชษฐ์ตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่เก้า อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี มาเที่ยวมาถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวัน ทุ่งปอเทืองซะหน่อย ตรงจุดนี้จะเป็นทุ่งทานตะวัน สวยงามมากๆตอนนี้กำลังบานเต็มที่เลย ใครใครว่างก็มาเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่สี่ ธันวาคมสองห้าหกสี่ มันก็ยังบานเต็มที่ ที่ศูนย์ ขยายพันธุ์พืช อำเภออู่ทอง จังหวัด สุพรรณบุรีครับอันนี้ป้าย ถ่ายให้ดู เข้าฟรีครับไม่เสียเงิน แต่วันนี้มันเงียบๆนะเพราะว่าเป็นวัน เป็นวันจันทร์ก็เลยเงียบ สาวกำลังเซลฟี่ มีคนมาแบบ มีคนมาแบบสองสามคน เพราะว่าเป็นวันธรรมดาหลังปีใหม่ด้วย ยอด เซลฟี่ตัวเองก่อน วันนี้เซลฟี่ได้สบายแล้วเพราะว่าคนไม่ค่อยมี ไม่มีคนเพราะว่าเป็นวัน เป็นวันจันทร์วันธรรมดาหลังปีใหม่คนเข้ากลับหมดแล้ว เมื่อวาน เมื่อวานวันอาทิตย์คนคงเยอะแน่นอน นี่ผมจะถ่ายกับทานตะวันแล้วก็ถ่ายกับทุ่งปอเทืองด้วย ให้ดู สุดยอด สวยงามมากๆใครที่อยากมาก็มาได้นะครับ ตอนนี้หลังปีใหม่แล้วแต่มันก็ยังบานเต็มที่อยู่ ภายในคิดว่าภายในสิ้นเดือนมกรานี้คิดว่าคงจะบาน คิดว่าคงจะบานพอถ่ายรูปได้ สวยสวยเลย มาเที่ยวคนเดียวก็ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุ่งไอ้ทุ่งปอเทือง อยู่ใกล้กันเนี่ยอยู่คนละที่ วันนี้เป็นวันธรรมดา แต่ก็ยังมีคนมาเที่ยวอยู่สองสามคน รถอยู่สองสามคัน ผมจะพาไปดูทุ่งปอเทืองนั่นอยู่ฝั่งโน้นอยู่หลังรถคันนี้ ทุ่งปอเทืองตรงนี้เป็นทางเข้ามา ทางเดินเข้ามา โน่นเป็นทุ่งทานตะวันที่ผมไปเมื่อกี้นี้ วันนี้เงียบเหงาเพราะว่าเป็นวันธรรมดา นี่คือทุ่งปอเทือง อันนี้ป้ายสับปะรดสี ทุ่งปอเทืองอยู่ด้านหลัง นี่เป็นทุ่งปอเทือง สุดยอด แจ๋วเลย ทุ่งปอเทือง ทุ่งปอเทืองบานแล้วที่ ศูนย์ขยายพันธุ์พืช อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ใครว่างก็มาเที่ยวได้ ทุ่งดอกปอเทือง เขาว่าเป็นปุ๋ยด้วยตรงนี้ ปอเทืองนี่มันเป็นปุ๋ยด้วย เกือบลม ปอเทืองนี่มันเป็นปุ๋ยด้วย โอ้โหสวยสวย <coughs> ทุ่งดอกปอเทือง เซลฟี่วันนี้ วันนี้ไม่มีคนวันนี้เซลฟี่ วันนี้เซลฟี่ตัวเองได้ได้สบายเลยวันนี้เพราะว่าคน คนไม่มี วันนี้คนไม่มี เซลฟี่กับทุ่งปอเทืองได้สบาย ด้านหลังผมเป็นทุ่งปอเทือง สุดยอด ทุ่งดอกปอเทืองบานแล้วที่ศูนย์ ศูนย์ขยายพันธุ์พืช ที่เก้าอำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรี วันนี้เซลฟี่ได้เต็มที่เพราะว่าคนไม่มี วันนี้เป็นวันจันทร์ เมื่อวานวันอาทิตย์คนคงจะเยอะมากเลยเมื่อวาน วันนี้เป็นวันจันทร์คนคนเขากลับกรุงเทพไปหมดแล้ว ก็เลยเงียบเงียบ เกือบล้ม ก็เลยดูเงียบเงียบ สุดยอด วันนี้เต็มที่วันนี้ ไม่ต้องอายใคร ทุ่งดอกปอเทือง เดี๋ยวเอาสักหกนาทีดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ดูจบแล้วก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์ตะลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆไปดีกว่า เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆ